คุณจะเชื่อไหม ถ้าผมบอกว่ามีเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นที่คั่นระหว่างชีวิตการเงินที่คุณเป็นอยู่ กับชีวิตที่เงินจะวิ่งเข้าหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนอาจจะกำลังคิดว่า เรื่องแบบนี้มันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะเราต่างก็ถูกสอนมาว่า ความมั่งคั่ง ความสำเร็จมันต้องแลกมาด้วยการทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำต้องมีไอเดียธุรกิจที่ซับซ้อนพันล้าน หรือไม่ก็ต้องมีโชค มีเส้นสายระดับประเทศ แต่ถ้าผมบอกว่าความคิดเหล่านั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพลวงตาทั้งหมดล่ะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึงแก่นแท้ ที่เป็นเหมือนสวิตช์ลับของบรรดามหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมาได้จริง ๆ สวิตช์ที่เมื่อคุณกดเปิดมันแล้ว ทุกอย่างในเกมการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและมันคือการเปลี่ยนแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นเองครับ ภาพลวงตาของความซับซ้อน ก่อนอื่นเลย เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงติดอยู่ในวังวนของการไล่ล่าเงินแบบไม่มีที่สิ้นสุด คำตอบก็คือ เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนครับ ลองเปิดโซเชียลมีเดียดูสิครับ คุณจะเจอคนสอนเทคนิคเทรดหุ้นร้อยแปดพันเก้าคนที่บอกว่าต้องทำธุรกิจออนไลน์แบบนั้นแบบนี้ถึงจะรวย หรือกระทั่งกูรูที่ออกมาบอกว่าคุณต้องมี side hustle ห้า อย่าง สิบ อย่างถึงจะมั่นคง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันคือความซับซ้อนที่บดบังความจริงที่เรียบง่ายไป เราถูกทำให้เชื่อว่ากุญแจสู่ความร่ำรวยมันอยู่ข้างนอกตัวเรา มันคือเทคนิค คือวิธีการ คือโอกาสที่ลอยไปลอยมา รอให้เราไปคว้า ซึ่งมันก็จริงอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ความเชื่อแบบนี้มันมีข้อเสียร้ายแรงอยู่อย่างหนึ่งคือ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองขาดอยู่ตลอดเวลา ขาดความรู้ ขาด connection ขาดเงินทุน ขาดเวลา และเมื่อเรารู้สึกขาด เราก็จะวิ่งไล่ตามสิ่งที่อยู่ข้างนอกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สุดท้ายก็หมดแรงไปซะก่อน แต่มหาเศรษฐีตัวจริงที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาจากศูนย์ พวกเขาเข้าใจในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยครับ พวกเขาค้นพบว่ากุญแจดอกที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ข้างในตัวของพวกเขานี่แหละครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของหนึ่งอย่างที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้ เผยวิชาลับ Scarcity versus AbundanceMindset และนี่คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ สิ่งเดียวที่คุณต้องเปลี่ยน และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุด คือการเปลี่ยนจากสิ่งที่เรียกว่า ScarcityMindset หรือกรอบคิดแบบขาดแคลน ไปสู่ AbundanceMindset หรือกรอบคิดแบบอุดมสมบูรณ์ หลายคนพอได้ยินคำว่า mindset ก็อาจจะเบ้ปาก แล้วบอกว่า โอ๊ย เรื่องเดิมๆอีกแล้ว แต่ผมอยากให้คุณลองเปิดใจฟังดีๆนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การคิดบวกแบบโลกสวย แต่มันคือระบบปฏิบัติการทางความคิด ที่กำหนดทุกการตัดสินใจของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย ScarcityMindset หรือกรอบคิดแบบขาดแคลนมันทำงานยังไง พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ คนที่มีกรอบคิดแบบนี้จะมองโลกเหมือนกับว่าเค้กมีอยู่แค่ก้อนเดียว ถ้ามีคนได้ชิ้นใหญ่ไป นั่นหมายความว่าชิ้นของเราจะเล็กลง หรือเราอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ ความคิดแบบนี้มันจะแสดงออกมาในรูปของ ความกลัว กลัวเงินหมด กลัวความล้มเหลว กลัวความเสี่ยง กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวโดนเอาเปรียบ การแข่งขัน มองทุกคนเป็นคู่แข่ง มองหาทางที่จะได้เปรียบคนอื่นอยู่เสมอ รู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีกว่า การปกป้อง แทนที่จะมองหาโอกาสในการสร้างเพิ่ม กลับใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการปกป้องสิ่งที่มีอยู่ ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าใช้เงินเพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะกลัวว่าเงินก้อนนั้นจะหายไป การมองเห็นแต่ข้อจำกัด เวลาเจอปัญหาจะมองเห็นแต่ทางตัน มองว่าทำไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ เราไม่มี คุณลองถามตัวเองดูสิครับว่า ในแต่ละวันคุณมีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมาบ่อยแค่ไหน เวลาจะใช้เงินซื้อของดีๆ ให้ตัวเอง คุณรู้สึกผิดไหม เวลาเห็นเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง คุณรู้สึกยินดีจากใจจริง หรือรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ คือสัญญาณของ ScarcityMindset ที่กำลังฉุดรั้งชีวิตคุณเอาไว้ ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับ AbundanceMindset หรือกรอบคิดแบบอุดมสมบูรณ์ คนที่มีกรอบคิดแบบนี้จะมองโลกแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้มองว่าเค้กมีก้อนเดียว แต่เชื่อว่าเราทุกคนสามารถอบเค้กของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้เสมอ และจักรวาลนี้มีแป้ง มีน้ำตาล มีไข่ไก่ เหลือเฟือสำหรับทุกคน ความคิดแบบนี้มันจะแสดงออกมาในรูปของ การมองเห็นโอกาส ในทุกวิกฤต ในทุกปัญหา พวกเขาจะมองเห็นโอกาสซ่อนอยู่เสมอ พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ และมองหาวิธีการแทนที่จะบอกว่าทำไม่ได้ ความเชื่อมั่น เชื่อในศักยภาพของตัวเองและผู้อื่น เชื่อว่าโลกนี้มีความมั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับทุกคนที่กล้าลงมือสร้างมันขึ้นมา การร่วมมือ มองคนอื่นเป็นพันธมิตร ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น เพราะเชื่อว่าความสำเร็จของคนหนึ่งคนสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และโอกาสให้คนอื่น ๆ ได้อีกมหาศาล การเติบโต กล้าที่จะลงทุนไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลาหรือพลังงาน เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพราะมองว่านั่นคือการสร้างทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด นี่แหละครับ คือหนึ่งอย่างที่ต้องเปลี่ยน การเปลี่ยนระบบปฏิบัติการทางความคิด จากความกลัวและความขาดแคลน ไปสู่ความเชื่อและความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งนี้ได้แล้วนะครับ คุณจะได้เห็นความมหัศจรรย์ในข้อต่อไป พลังของ how you do anything is how you do everything มีคำกล่าวหนึ่งที่ทรงพลังมากจาก T. Harv Eker ผู้เขียนหนังสือ Secrets of the Millionaire Mind เขาบอกว่า how you do anything is how you do everything หรือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ วิธีที่คุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็คือวิธีที่คุณทำทุกๆสิ่งในชีวิต คำพูดนี้มันสะท้อนความจริงที่น่าทึ่งมากครับ นั่นก็คือ เมื่อคุณเปลี่ยน mindset จากข้างในได้แล้ว มันจะไม่ได้อยู่แค่ในหัวของคุณ แต่มันจะไหลออกมาสู่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่างในชีวิตประจำวันของคุณโดยอัตโนมัติ ลองจินตนาการตามนะครับ คนที่มี ScarcityMindset เวลาไปร้านอาหารอาจจะบ่นเรื่องราคา คิดเล็กคิดน้อยกับทิปพนักงาน มองหาแต่ส่วนลด เวลาทำงานกลุ่มก็อาจจะกักความรู้ เพราะกลัวคนอื่นจะเก่งกว่า เวลาลงทุนก็จะเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด จนแทบไม่เห็นผลตอบแทนอะไรเลย เพราะทุกการกระทำของเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวที่จะสูญเสีย ในทางกลับกัน คนที่มี AbundanceMindset เวลาไปร้านอาหาร เขาอาจจะให้ทิปพนักงานอย่างเต็มใจ เพราะรู้สึกขอบคุณในการบริการที่ดี และเชื่อว่าการให้จะนำพาสิ่งดีๆ กลับมา เวลาทำงานกลุ่ม เขาจะแบ่งปันความรู้และไอเดียอย่างเต็มที่ เพราะเชื่อว่าการร่วมมือกันจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เวลาลงทุน เขากล้าที่จะรับความเสี่ยงที่คำนวณมาอย่างดีแล้ว เพื่อโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพราะทุกการกระทำของเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อในโอกาสและการเติบโต เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของการกระทำใหญ่ ๆ เพียงอย่างเดียว แต่เป็นคุณภาพของการกระทำในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเล็กที่สุดไปจนถึงเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต การตัดสินใจเรื่องเงิน สิบ บาทของคุณ มันสะท้อนวิธีที่คุณจะตัดสินใจกับเงินล้านได้เลยนะครับ การเปลี่ยน mindset จึงไม่ใช่การนั่งสมาธิแล้วบอกว่าฉันรวย แต่มันคือการเปลี่ยนรากฐานทางความคิด ที่จะส่งผลให้การกระทำของคุณทุกอย่าง เปลี่ยนไปในทิศทางของการดึงดูด ไม่ใช่การผลักไสความมั่งคั่ง และนี่จะนำเราไปสู่จุดที่เรียกได้ว่า เป็นเคล็ดลับสุดยอดของเรื่องนี้ครับ กฎแห่งการให้เพื่อได้รับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด The Law of Reciprocity มาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า แล้วเงินมันจะวิ่งเข้ามาได้ยังไง แค่เปลี่ยนความคิดเนี่ยนะ นี่คือจุดพีคที่สุด และเป็นเคล็ดลับที่อาจจะขัดกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่มากที่สุดครับ นั่นก็คือ แทนที่จะวิ่งไล่ตามเงิน ให้คุณเปลี่ยนไปโฟกัสที่การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นก่อน คนส่วนใหญ่ที่ติดอยู่ใน ScarcityMindset จะคิดว่าฉันต้องได้เงินก่อน แล้วฉันถึงจะสร้างอะไรดีๆ ได้ แต่คนที่มี AbundanceMindset จะคิดกลับกันอย่างสิ้นเชิง พวกเขาจะคิดว่า ฉันจะสร้างคุณค่าอะไรให้ผู้คนได้บ้าง ฉันจะแก้ปัญหาอะไรให้โลกใบนี้ได้บ้าง นี่คือกฎแห่งการตอบแทน หรือ the law of reciprocity ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดครับ เมื่อคุณให้คุณค่าออกไปก่อน โดยไม่คาดหวังผลตอบแทนในทันที จักรวาลหรือกลไกของสังคม จะหาทางตอบแทนคุณกลับมาเสมอในรูปแบบใดรูปหนึ่ง และบ่อยครั้งมันก็มาในรูปของเงินนั่นเอง ลองคิดดูสิครับ ทำไมอีลอน มัสก์ถึงร่ำรวย เพราะเขาสร้างคุณค่ามหาศาลด้วยการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนโลก และบริษัทที่พามนุษย์ไปอวกาศ ทำไม เจ เค Rowling ถึงร่ำรวย เพราะเธอสร้างคุณค่าด้วยการมอบโลกแห่งจินตนาการที่ทำให้คนนับล้านมีความสุข ทำไมเจ้าของร้านอาหารที่คุณชอบไปทานถึงมีลูกค้าเยอะ เพราะเขาสร้างคุณค่าด้วยการทำอาหารที่อร่อย และให้บริการที่ยอดเยี่ยม เงินมันเป็นเพียงผลพลอยได้ของการสร้างคุณค่าครับ เงินมันจะวิ่งเข้าหาที่ที่คุณค่าถูกสร้างขึ้นเสมอ ดังนั้นการเปลี่ยน mindset ให้เป็นแบบอุดมสมบูรณ์ มันจึงไม่ใช่การคิดบวก แต่มันคือการปลดล็อกตัวเองออกจากความกลัวที่จะสูญเสีย และปลดปล่อยให้ตัวเองกล้าที่จะให้และสร้างอย่างเต็มศักยภาพ เมื่อคุณเชื่อว่าโลกนี้มีทรัพยากรเหลือเฟือ คุณจะไม่กลัวที่จะแบ่งปันความรู้ คุณจะไม่กลัวที่จะช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่น คุณจะไม่กลัวที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพราะคุณไม่ได้มองว่ามันคือต้นทุนที่เสียไป แต่มองว่ามันคือการลงทุนเพื่อสร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่กว่า การสร้างคุณค่าที่ขับเคลื่อนด้วย AbundanceMindset นี่แหละครับ คือบทสรุปสุดท้ายของการเปลี่ยนหนึ่งอย่าง ที่ทำให้เงินวิ่งเข้าหาคุณอย่างแท้จริงและยั่งยืน โดยสรุปแล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่คั่นกลางระหว่างคุณกับความมั่งคั่งทางการเงิน มันไม่ใช่เทคนิคลับ ไม่ใช่โชคช่วย และไม่ใช่เส้นสาย แต่มันคือ mindset ของคุณเองครับ การเดินทางมันเรียบง่ายแต่ท้าทายมาก หนึ่ง. เปลี่ยนระบบปฏิบัติการของคุณจาก ScarcityMindset ความกลัว ความขาดแคลน ไปสู่ AbundanceMindset ความเชื่อ ความอุดมสมบูรณ์ สอง. ปล่อยให้ Mindset ใหม่นี้ไหลซึมไปสู่ทุกการกระทำในชีวิตของคุณ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ภายใต้หลักการที่ว่า how you do anything is how you do everything สาม. มุ่งเน้นการกระทำของคุณไปที่การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นให้ได้มากที่สุด แล้วกฎแห่งการตอบแทนจะทำหน้าที่ของมันเอง เงินทองและโอกาสต่างๆ จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณเองโดยธรรมชาติ ผมอยากจะท้าทายคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้เลยนะครับ ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดู ลองเปลี่ยนแค่หนึ่งสิ่งนี้ในวันนี้ แล้วมาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร ครั้งต่อไปที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเงิน เวลาหรือการช่วยเหลือคนอื่น ลองหยุดถามตัวเองสักนิดหนึ่งว่า การตัดสินใจครั้งนี้ มันมาจากความกลัวขาดแคลน หรือมาจากความเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า หลังจากฟังคลิปนี้จบ คุณจะเริ่มให้คุณค่าอะไรเป็นสิ่งแรก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้ดูด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น